สวัสดีครับพบกับผมช่างหยัดนะครับ ช่างหยัด NSR ช่างหยัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู เทสเครื่องฟังเสียงเครื่องคันนี้กันครับ เป็นเครื่อง NSR RRW ลูกค้าจากบุรีรัมย์นะครับ ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็มีปัญหา เกิดขึ้นบ้าง 2-3 อย่างนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แก้แล้วก็ยังเจออื่นๆอีก นะครับก็คันนี้ก็เปลี่ยนหลายอย่างนะครับ เปลี่ยนหลายอย่างทำหลายอย่าง คันนี้ถือว่าโทรมมากนะครับ ถือว่าเครื่องโทรมมากนะครับ อันนี้เบ้าลูกปืนแตกนะครับ แกนเกียร์คดนะครับ ก็หลายๆอย่าง ตรงนี้โดนเคาะมายุบนะครับ เปลี่ยนประเก็นก็ไม่หายต้องซ้อนประเก็นนะครับ ตรงนี้โดนค้อนเคาะมาข้างในตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องซ้อนประเก็นนะเป็น2แผ่นนะครับ ก็เสื้อก็ ตัวนี้เขาตีปอกมาแล้วแต่มันบางมากนะครับมัน เวลาร้อนๆมันจะรัดนะครับรัดลูกสูบมันก็จะวิ่งไม่ออกหนืดไม่มีกำลังนะครับ อันนี้ก็ตีปลอกให้ใหม่เป็นปลอกใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นปลอก 64 มิลนะครับ แล้วก็ ขวานเป็นลูก 59 นะครับ ก็เหลือเฟือนะครับ ก็เหลืออยู่ข้างละ 2 มิลกว่า เหลือเฟือนะครับ 64 59 ก็เหลืออยู่เท่าไหร่ 5 มิลใช่ไหมครับ 5 มิลแล้วก็หารครึ่งนะครับ ก็ถ้าพูดผิดยังไงก็ <laughs> เม้นบอกกันด้วยนะครับ พอดีคณิตศาสตร์ถ้าเร็วๆอาจจะช้าหน่อยก็ประมาณนี้ เนี่ยวาล์วก็ถอดเกียร์ถอดอะไรให้เรียบร้อยลื่นๆนะครับ ฝาสูบผุก็เชื่อมซ่อมให้เรียบร้อย นะครับ คันนี้ถือว่าโทรมถือว่าหลายอย่างนะครับ พวกน็อตพวกนี้ที่ตัวไหนที่ไม่ดีก็พยายามเปลี่ยนพยายามถอดเก็บ ให้นะครับ สีทำใหม่นะครับ สีฝาเครื่องทำใหม่ แต่ว่า ต้องบอกก่อนว่า ไอ้ฝาเครื่องเนี่ย ผิวมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทำก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างหนึ่งงานรีบนะครับ ลูกค้ารีบแล้วก็ทำ ไม่ได้อบไม่ได้ตากแดดอะไร เวลาเราล้างมันโดนเบนซินโดนอะไร มันก็จะเวลาเราพันพลาสติกเก็บไว้เนี่ย มันจะมีรอยนิดหน่อยนะมีรอยขึ้นๆนิดหน่อย แต่มันก็ทนเบนซินอยู่นะครับ แต่คืองานรีบเรา รีบนะครับล้างแล้วเราก็ ซีลเก็บเลยนะครับ ก็เลยจะมีรอยมีขึ้นนิดหน่อยนะแต่ก็ สวยอยู่นะครับ พวก ปั๊ม 2T อะไรต่างๆนี่ ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซีลเปลี่ยนใหม่ทุกตัวนะครับ ซีล 12 ตัวเปลี่ยนใหม่ ลูกปืนข้างข้อ ลูกปืนข้อซ้ายข้อขวานะครับ ลูกปืนราวสเตอร์ลูกปืน ใช่ลูกปืนราวสเตอร์นะครับ ลูกปืนราวคลัตช์ ซ้ายขวานี่เปลี่ยนนะครับ ก็เปลี่ยนไปหลายลูกอยู่นะครับ ชุดก้านเปลี่ยนใหม่ ลูกสูบแหวนเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ใช้ของอย่างดีเลยนะครับ แต่ของเทียมนะครับ ไม่ใช่ของแท้ เพราะว่า งบลูกค้า ก็ งบลูกค้ามีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะก็ เดี๋ยวเรามาดูอะไหล่ที่เปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวผมเอาอะไหล่มาให้ดูก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาดูอะไหล่ที่เปลี่ยนไปนะครับแน่นอนเลยก็คือก้านสูบนะครับก้านสูบก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นใช้เทนกิเลยนะครับใช้ของเทนกิ เห็นไหมครับแกนเกียร์คดเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเป็นมือสองลูกปืนข้างข้อนะครับลูกปืนข้างข้อซ้ายขวา เปลี่ยนใหม่นะครับ แผ่นคลัตช์ จะเปลี่ยนหมดชุดก็ไม่ไหวครับลูกค้าเดี๋ยวงบจะบานปลายก็เปลี่ยนเป็น2แผ่นนะครับใช้เป็นแผ่นหนา ลูกสูบแหวนสลัก ลูกปืนปลายก้านกิ๊บล็อกเนี่ยเปลี่ยน ใหม่เลยนะครับใช้ของอย่างดีเลยของญี่ปุ่นอย่างดีเลยตรงรุ่นนะอันนี้มันไม่ตรงรุ่นอันนี้เป็นของ ตากลมตาเหลี่ยมก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ผมเปลี่ยนให้ตรงรุ่นเลยนะครับ แกนสเตอร์นะครับแกนสเตอร์ ถามว่ายังใช้ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปเลยทีเดียวจบนะครับก็เต็มๆสวยๆเดี๋ยวผมพาไปดูตัวจริงอีกทีหนึ่งตัวที่เปลี่ยน ก้ามปูนะครับ เพื่อนๆสังเกตก้ามปูเห็นไหมครับน้ำเข้าเครื่องมันก็จะไหม้สึก เห็นไหมครับ ก้ามปูตัวนี้ก้ามปูตัวเล็กตัวนี้ก้ามปูตัวเล็กนะครับ แล้วก็ก้ามปูตัวใหญ่ตัวล่าง ก้ามปูตัวใหญ่ตัวบนนะครับตัวบน นี่มันไหม้นะครับมันไหม้ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่าระยะเกียร์มันก็จะห่างไป นะนี่ ตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับสลัก ก้ามปูก็เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันสึกเห็นไหมครับ รอยมันสึก นะครับลูกปืนตัวนี้ลูกปืน balance ด้านขวานะครับลูกปืน balancer ขวาเปลี่ยนนะครับเบิกแท้เลย balancer ซ้ายนะเปลี่ยนเบิกแท้เลยนะครับลูกปืนราวคลัตช์ขวา นี่เบิกแท้เลยนะครับอันนี้ไม่ไหวแล้ว นะครับ ลูกปืนตัวนี้มากับชุดก้านนะครับ นี่ลูกปืนราวสเตอร์ ลูกปืนราวสเตอร์ซ้ายนะครับที่เขาเปลี่ยนมามันไม่ตรงรุ่นนะครับก็เบิกแท้ตรงรุ่นใส่ให้ตัวนี้เขาใส่ตัวนี้ทำให้มันงัดทำให้เบ้าลูกปืนแตกนะครับ ลูกปืนความหนามันไม่เท่ากันนะตัวนี้หนากว่า นะครับ พวกน็อต น็อตจานไฟน็อตปลายข้อเหวี่ยงนี่เปลี่ยนใหม่นะครับก็เบิกใหม่เปลี่ยนให้นะครับหัวเทียนเปลี่ยนใหม่ นะครับเมื่อตรงรุ่น แล้วก็ซีลทั้งชุดนะครับซีลทั้งชุดพวกประเก็นทั้งชุด นะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งที่แพงเลย แกนปั๊มน้ำนะครับแกนปั๊มน้ำเพราะว่าตัวนี้ไม่ผ่านแล้วมันสึกไปข้างหนึ่งมันคดมันเบี้ยวไปแล้วนะครับ อันนี้ตัวเก่าก็เบิกแท้ใหม่เปลี่ยนให้เลยถือว่าเยอะอยู่คันนี้ถือว่าหมดเยอะเลย ถ้าใช้อะไรแท้ทุกอย่างนี่โอ้หนักนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับส่วนอะไรที่บางตัวที่ไม่ได้อยู่ในนี้ก็จะมีอยู่นะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยเหลือตรงนี้ น็อตคอท่อมันหวานนะครับ น็อตเสามันถอนอันนี้ยังไม่ได้ขันแน่นอะไรเลย แค่ขันตึงๆมือมันก็หลุดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวต้องซ่อมอีกนะครับ ตอนนี้ตีปลอกให้ใหม่แล้วก็เก็บ pot ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตีปลอกให้ใหม่แล้วเก็บ pot ให้ด้วยนะครับปลอกหนาแล้วก็เก็บ pot ให้ด้วย นี่แกนสเตอร์ที่เปลี่ยนใหม่ก็จะฟันจะเต็มแบบนี้นะครับนี่ซีลเปลี่ยนใหม่ เกียร์ลองหมดแล้ว1 2 3 4 5 6ลอง test ให้เรียบร้อยเรียบร้อย ปกติ นะครับสีทำให้ใหม่แต่ว่าตอนนี้มันเป็นคลื่นเดี๋ยวจะคิดราคาพิเศษให้นะครับถูกๆก็ให้เพราะว่าสีมัน คือ เรารีบนะครับเรารีบเราทำหลายเครื่องแล้วเรารีบเก็บรีบล้างแล้วรีบเก็บ แล้วเราก็เอาพลาสติกซีลเลยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ที่ใส่น็อตไม่ครบก็คือเผื่อเราถอดเช็คถอดอะไรต่างๆนะครับ โอเคหัวเทียนเปลี่ยนใหม่นะหัวเทียนใหม่ๆเลย เทียนตรงนู้นเลยเบอร์9นะครับ ECS นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเสียงก็จะทะลุออก คอท่อหน่อยนะครับเพราะว่าคอท่อมันยึดไม่แน่นมันน็อตมันหวาน เดี๋ยวต้องซ่อมเกลียว ฝังน็อตคอท่อให้ใหม่ นะครับ เสียงมันก็จะออกคอท่อหน่อยนะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เป็นท่อผ่าเป็นท่อ N4 ผ่าเอามาใส่เสียงมันก็เลยแหลมแหลมหน่อย เดี๋ยวปิดวาล์วไว้ก่อน ครับก็ประมาณนี้ครับ สตาร์ทง่ายกำลังอัดดี run-in ก่อนสัก1,000 โล ก่อนใช้งานนะครับ เกียร์ว่างติด ทุกอย่างติดเดี๋ยวลองเกียร์ให้ดูครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเกียร์ให้ดู นี่เกียร์1นะครับ เกียร์2 3 4 5 6นะครับ 6 5 4 3 2ว่างนะครับถ้าเหยียบไปอีกทีมันก็จะเป็นเกียร์1นะครับนี่เกียร์1นี่เกียร์ว่างนะครับ มันจะไม่ลื่นเท่าซีลแท้เท่าไหร่ถ้าเป็นซีลแท้มันก็จะลื่นนะครับถึงเข้าเกียร์ว่างมันก็ยังหมุนอยู่นะครับอันนี้มันฝึกเพราะว่ามันซีลเทียมแต่ก็เป็นซีลอย่างดีนะครับ เปลี่ยนทุกตัวนะครับเปลี่ยนซีล นี่น็อตตัวนี้มันถอนนะครับ น็อตตัวนี้ถอนเดี๋ยวต้องซ่อมเกลียวให้ใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับก็จริงๆแล้วก็เสร็จแล้วเหลือตัวนี้เดี๋ยวซ่อมตรงนี้ก่อน เรื่องลูกนี้ก็ถือว่าโทรมอยู่โทรมนะครับถือว่าซ่อมไปเยอะเลย นะครับ ก็หนักอยู่ นะครับเรื่องเครื่องลูกนี้รวมค่าแรงรวมอะไรก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ10,000 กว่าบาทรวมค่าแรงค่าส่งค่าอะไรนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะโทรมขนาดนี้นะครับก็รื้อออกมาแล้วมันโทรมเยอะนะครับ ก็ทำกลับเดิมมันก็จะ หนักหน่อยนะครับ เบ้าลูกปืนแต่ตีปลอกใหม่ฝาสูบผุเนี่ยมีแต่งานยากๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมจะไม่เร่งรอบสูงนะครับเพราะว่าเครื่องทำใหม่ประกอบใหม่แล้วก็ เป็นเสื้อปลอกด้วยนะครับตีปลอกก็ใช้เป็นปลอกอย่างดี ความร้อนขึ้นนิดนึง น้ำไม่ดันนะครับลองแล้วผมลองไปแล้ว เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนึง ไม่มีดันครับผมน้ำวนดีไม่มีดันไม่มีฟองอากาศไม่มีอะไรไม่มีน้ำกระเซ็นออกไม่มีน้ำพุ่ง นะครับก็ ครับผมพร้อมใช้งานความร้อนขึ้นนิดเดียว นะครับ รอบก็นิ่งๆสั่นๆหน่อยก็สั่นที่สายวัดรอบเพราะว่าสายวัดรอบนี้ใช้มาจนโอ้หลายปีแล้วนะครับ <laughs> เสียงเครื่องก็ประมาณนี้ balancer อะไรต่างๆไม่มีหอนนะครับไม่มีหอนถ้าหอนมันก็จะวิดวิดวิดนะฮะอันนี้ไม่มีแล้วไม่มี ครับ ก็เดี๋ยวซ่อมเกลียวก็พร้อมกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวจัดการ ซ่อมเกลียวคอท่อ ฝังเกลียวทองเหลืองนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มลูกนี้ก็ <laughs> ถือว่าหนักอยู่ก็เราต้องทำให้ดีครับ ทำแล้วก็ให้มันจบทีเดียวอาจจะความทนอาจจะสู้อะไรแท้ไม่ได้แต่ว่ามันก็ตามงบนะครับถ้างบเยอะเราก็จัดแท้ถ้างบ น้อยหรืองบไม่เยอะมากเราก็จัดอย่างดีอะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เรียบร้อย ก็ผมไม่เร่งสูงหรอกเพราะว่ามันเป็นประกอบใหม่แล้วก็เสื้อตีปลอกด้วยนะครับเดี๋ยวรันอินไปก่อนนะครับใช้ไปก่อน ประมาณนี้ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ระบบ 2T อะไรต่างๆใช้ได้เรียบร้อยเปลี่ยนซีลอะไรให้ใหม่เรียบร้อยคลัตช์ ก็ คลัตช์มีดังนิดเดียว เป็น ปกตินะครับ Balancer อะไรต่างๆเงียบถือว่าเงียบกริบนะครับ เสียงท่อก็จะแป้งๆหน่อยเพราะว่าท่อมันเป็นท่อผ่าใบนี้นะครับพอดีมีท่อ ใบนี้แหละที่ใส่ได้ท่ออื่นๆมันใส่ไม่ได้นะเพราะว่ามันองศามันไม่ได้ เสียงเครื่องนิ่งๆครับผม ไอ้นี่แหละมันดังอ่ะ มันเลยเหมือนเสียง <laughs> เหมือนท่อรั่วนะครับ โอเคประมาณนี้พร้อมกลับบ้านเลยครับเดี๋ยวซ่อมเกลียวคอท่อให้เรียบร้อย อะไหล่ก็ อะไหล่เก่าเดี๋ยวแพ็คส่งคืนให้นะครับ ตัวไหนที่เก็บได้ตัวไหนพวกประเก็นพวกน้ำมันเครื่องพวกอะไรต่างๆไม่ได้เก็บ ให้หรือมันเก็บไม่ได้ก็ไม่ได้ส่งนะแต่พวกนี้จะส่งกลับให้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ไว้วางใจส่งรถส่งเครื่องส่งอะไหล่มาทำสั่งอะไหล่มือหนึ่งมือสองนะครับมือสองจะมีไม่ค่อยเยอะครับแต่ถ้าเป็นมือหนึ่งอะไหล่เครื่องก็จะมีอะไหล่ภายนอกก็จะมีเป็นบางตัวนะ เบอร์โทร เบอร์ไลน์ลิงก์เพจลิงก์เฟซบุ๊กผมจะไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เพจช่างหยัดหรือ Facebook ช่างหยัดหรือ YouTube Channel นะครับ ช่างหยัด NSR ซิ่งนะครับแล้วก็ TikTok ช่างหยัด NSR เหมือนกัน นะครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะไว้ใต้คลิปนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นประเก็นที่ผมเปลี่ยนออกเพราะว่าประเก็นมันใช้ไปแล้วประเก็นทีแรกเลยที่มันรั่วนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปเลย2แผ่นเลยอันนี้ก็ ตัวนี้ไม่ได้คิดเพราะว่ามันมากับประเก็นชุดใหญ่แต่ว่าตัวนี้ต้องคิดนะครับตัวที่ใส่เพิ่มเข้าไปแก้ปัญหา เรื่องน้ำรั่วอันนี้ไม่มีรั่วแล้วครับผมไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรมีแต่ตรงนี้แหละที่มันเยิ้มเนี่ย ท่อมันเข้าไม่สนิทนะครับเนี่ย ท่อมันไม่สนิทเนี่ยมันจะมีเขม่าออกจาก คอท่อนะครับก็เดี๋ยวจัดการให้ เรื่องเกลียวหวาน นี่ถ้าเปิดวาล์ว ปิดวาล์วก็จะเบาลงเปิดวาล์วเสียงก็จะดังขึ้น ก็เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกลับบ้านแล้ว โอเค น้ำไม่มีดันไม่มีกระเซ็นไม่มีอะไรพร้อมใช้งานนะครับ ความร้อนก็ขึ้นหน่อยเพราะว่าสตาร์ทไว้นานแล้วเร่งมีอะไรมันก็ขึ้นบ้างนะครับ ยิ่งตัวนี้หม้อน้ำเล็กด้วยไม่ใช่หม้อน้ำ N4 ไม่ใช่หม้อน้ำ RW ตัวนี้เป็นหม้อน้ำตาเกลี่ยมนะครับ <laughs> ก็จะเล็กๆความร้อนก็จะขึ้นเร็วหน่อย ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกเพื่อนทุกยอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากๆช่วงนี้งานเยอะอาจจะไม่ได้ตอบเมนต์นะครับมีอะไรก็โทรมาได้เลยนะครับงานเยอะอยู่ เครื่องลูกนี้ก็เดี๋ยวจะเอาลูกนี้ลงก็เอาลูกนี้ขึ้นนะครับก็ตามคิวไปเลยมันงานเยอะนะครับ ลิงก์เพจเบอร์โทรอะไรต่างๆผมไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณมากๆขาดไม่ได้เลยก็คือลูกค้าเจ้าของเครื่องที่ส่งมาให้ผมดูแลให้นะครับก็เรียบร้อยแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจจะได้มี คลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมสนุกๆกันเรื่อยๆนะครับ ก็โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูรอบข้างนอก ผมก็เดินนิ่งๆ เดินนิ่งๆ เครื่องก็ล้างสะอาดสะอาดนะครับอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนยิงทรายแต่ว่ามันก็ งบประหยัดก็ล้างเอาครับ เพราะว่ายิงทรายน้ำแพง โอเคประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดับเครื่องสตาร์ทใหม่ให้ดูอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวผมสตาร์ทใหม่ ให้เพื่อนๆได้ฟังได้ดูกันว่าสตาร์ทง่ายสตาร์ทยากแค่ไหน โอเคก็เดินนิ่งๆครับผม ตอนนี้ลูกค้าเอาไปใส่รถก็อาจจะต้องมีปรับจูนใส่กับตัวรถอีกทีนะครับเพราะว่าคาบูมันคนละลูกนะครับ โอเคครับผม คลิปยาวแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อกัน ก็สำหรับวันนี้ผมช่างหยัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจทั้ง TikTok ทั้งช่างหยัด Channel ทั้ง Facebook ส่วนตัวด้วยนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนั่นแหละลิงก์ต่างๆก็ขอบคุณมากๆสำหรับผมช่างหยัดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ